รัฐธรรมนูญไม่วินิจฉัยเพราะถือว่าเรื่องยังไม่เกิดใช่ไหมฮะเพราะนั้น สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็ต้องพยายามจะเข้มงวดในการดูเนี่ยให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้น นะครับ เพื่อจะ พึงพิจารณาในสิ่งที่ วิญญูชนเห็นว่าควรจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าเวลาจะตั้งใครแล้วสังคมเอ๊ะเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะต้องพิจารณาหนักเลยใช่ไหม
สังคมเอ๊ะก็ต้องถามว่าสังคม ส่วนใหญ่จริงๆหรือเปล่าหรือสังคมส่วนไหน
ครับ
นะครับแต่ว่าถือเป็นเสียงทักท้วงก็ก็ต้องกลับไปดูให้รอบคอบขึ้นเท่านั้นเอง
คือการตั้งเนี่ยก็ต้องใช้มาตรฐานเข้มเหมือนอิงหนึ่งอะไรเงี้ยว่า อารมณ์นั้นไหม
เรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันแล้วก็ยังไงก็ตามก็ยังเป็นดุลพินิจของท่านนายกในการที่จะคัดเลือกนะครับแต่ว่าถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมผมก็เห็นแบบนั้นนะว่าถ้าในเมื่อยังไม่มีพิจารณาก็เราก็คงต้องรอบคอบมากขึ้นนะครับส่วนว่าจะมีมาตรการหรือการดำเนินการไปในระดับใดอย่างไรก็คงต้อง ท่านนายกท่านอาจจะเรียกหารือหรือท่านอาจจะใช้ดุลพินิจของท่าน อย่างไรก็ได้นะครับก็ไม่อาจจะไม่อาจจะไปตอบแทนท่านได้ทั้งหมด
อย่างรายชื่อ อย่างรายชื่อที่มีแบบ สุ่มเสี่ยงอะไรนี้ก็อาจจะไม่ได้กล้าออกมากล้าตั้งใช่ไหม
ไม่รอบคอบมากขึ้นอ่ะดูแค่ไหนก็ไปอยู่ที่ความเป็นจริงเพราะเรายังไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไรใครและใครโดนอะไรแค่ไหนยังไงก็เพียงแต่ว่าเราก็รับรู้ในสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าก็ต้องพยายามพิจารณาเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
ต่างๆให้ชัดเจนเข้มงวดแล้วก็ต้องต้องคำนึงถึงเรื่องวิญญูชนด้วย
ครับ
นะครับในเมื่อท่านพิจารณาโดยใช้คำว่าวิญญูชน
ครับ
ในการตัดสินใจเราก็คงต้องเข้มงวดเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยาก
ครับ
เพราะการที่จะบอกว่าวิญญูชนพึงกระทำเนี่ยมันก็ มันยากนะจะวัดว่าวิญญูชนในระดับไหนอย่างไร ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องไปขบคิดก่อนซึ่งยังอีก
ไกล
ไกลยังไม่มีการมาแต่งตั้งตอนนี้แล้วก็เป็นเรื่องของอาจจะพ้นรัฐบาลนี้แล้วเป็นรัฐบาลอื่นใครขึ้นมาก็คงต้องคำนึงถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอย่าง
แต่แต่แต่ไม่ใช่ว่า แต่แต่ไม่ใช่เรื่องสัญญาณปรับครม.แล้วที่ถามเรื่อง เร็วๆนี้ไม่ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมเป็นเรื่องการชัดเจนเรื่องการทำงานเฉย
โอ้ย เรื่องสัญญาณปรับครม.นายกพูดหลายครั้งแล้วว่าอยู่ที่ตัวนายกและยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ต้องมาพิจารณาตอนนี้
ๆท่านรองครับเรื่องนี้มัน
จบเลยครับเรื่องปรับครม.มัน
ท่านรองเรื่องนี้มัน
มันไม่ทันสมัยแล้ว
เรื่องนี้มันเป็นการส่งส่งสัญญาของศาลรัฐธรรมนูญล่วงหน้าหรือเปล่าครับเพราะว่าวันจันทร์ก็จะพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญไปปรึกษาศาลอีกเนี่ยมันมันเหลือคนละเรื่องกันนะ
ไม่ไม่ก็เอ่อมันอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับเอ่อปัญหาของศาลรัฐธรรมนูญที่ปัญหาที่ที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก็คือเอ่อมันยังไม่มีเหตุเพราะนั้นไม่อยู่ในดุลยพินิจของท่านที่จะพิจารณาก็ต้องไปดูว่ามีเหตุหรือไม่มีเหตุไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องส่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับถ้ามีเหตุก็ส่งได้
แปลว่าเรื่องรัฐธรรมนูญ
แล้วก็อยู่ในดุลยพินิจของท่านทางรัฐทางศาลรัฐธรรมนูญด้วยว่าจะดูว่ามันมีเหตุหรือยังและเรื่องนี้สมควรแก่การที่จะพิจารณาในระดับใดก็ต้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญถามผมไม่ได้ต้องไปถามศาลรัฐธรรมนูญ
เรื่องรัฐธรรมนูญ
เรื่องนี้ไม่ตอบแล้ว
เรื่องรัฐธรรมนูญท่านรองมองว่ามีเหตุแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ตอบแล้วครับไปถามศาลรัฐธรรมนูญ